น้ำน้ำชิดมาเลย
รักรักกัน
หึ อะไรนะ
พ่อกูบอกรักรักกัน
<laughs> รักๆกันหน่อย
รักกัน
เอาเลย ค่ะ มองกล้องรวมเนาะ
ครับ
ครับ
คือคืออันไหนฮะ
คือแบบมองรวมๆเพราะว่าเดี๋ยวหนูหันมาทางพี่เดี๋ยวมันจะแบบเอียงเงี้ยเดี๋ยวช่างภาพก็จะด่าว่าเอออะไรเงี้ย
อ๋อรวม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 ๆฮะ อ๋อโอเคครับ อ๋อได้ครับผม
เข้าใจ อะค่ะก็เป็นไงคะวันนี้มารอบสื่อแล้วความรู้สึกหนังเราเปิดเออก็เลย
ตั้งแต่วันถ่ายทำจนวันเนี้ยจะเออ
teaser ไปแล้วเออ
จะได้ฉายละ
ตอบเลยใช่ป่ะฮะ
ค่ะ
ค่ะตอบเลยตอบเลยใช่ค่ะ
หูตื่นเต้นมากเลยฮะ
อืม
ตื่นเต้น เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นครับเมื่อคืนทักหาน้องๆทุกคนผมพูดจาไปแบบซาบซึ้งมากเลยฮะ
ว่า
ว่า
ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคน แล้วก็ เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่โหแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยฮะมันรู้สึกว่า เหมือนผมก็ทำ กันเงียบๆกันอยู่แค่นี้แล้วจนถึงวันนี้มัน โหมันดูมีคนแบบ ให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นปะ เออ
สุด
เออครับ
ค่ะ อ่าโทรหาไปโทรหาโทนี่ว่าไงบ้างคะ
โอ้ยยาวฮะ ซึ้งเลยตัวนี้ตัวนี้บอกซึ้งเลย
ๆซึ้งเลยครับ
โทรตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ไม่พิมพ์ไปฮะพิมพ์ไปพิมพ์หาทุกคนฮะครับ
พิมพ์ครับ
ครับ
เหมือนเขียนจดหมายอะค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
คือ
เอาเป็นว่าก็คือตื่นเต้น
อยากอยากบอกน้องๆ อยากบอกความรู้สึกน้องๆก่อนที่หนังมันจะเข้าอะฮะครับ
ว่าว่าแบบเราเยี่ยมมากเลย
ว่าแบบขอบคุณทุกคนอย่างเงี้ยฮะแบบผมผมดีใจมากที่แบบทุกคนเป็นส่วนหนึ่งใน ในเรื่องเพื่อนไม่สนิทเงี้ย
ค่ะคอมเมนต์หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างไปเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ครับอันนี้ก็ คอมเมนต์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ยังไงคะแบบว่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างมาได้สักอันหนึ่งค่ะ
เอ่อ
สักแบบกลุ่มหนึ่ง
ก็ ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับคือผมขอสารภาพว่าผมดูน้อยมากเลยครับครับ
ค่ะถ้าหลัง
เป็นไงบ้างใบปอ
ค่ะพระนางว่าไงบ้างคะคอมเมนต์หลังจากแบบปล่อยตัวอย่างไป
คอมเมนต์ก็จริงๆก็ดีนะครับผมเห็นหลายคนเขียนเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ดู trailer แล้วแบบซึ้งน้ำตาไหลก็รู้สึกดีใจแต่แบบเออไม่อยากให้คิดว่ามันเป็นแค่หนังเศร้าอะครับคือมันมีแบบหลายอย่างแบบรวมกันครับไม่ใช่แค่แบบเออหนังเศร้าล้วนๆครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่หนังผีด้วย
พีคแน่นอน
ไม่ใช่หนังผีแน่นอนครับไม่มีผีสักตัว
หนังผี
นะฮะ
แต่ว่า
อืม
เอาง่ายๆว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือครบรสว่างั้นเถอะ
ใช่ครับครบรสครับต้องมาดูถึงจะรู้ครับอืม
อ่ะใบปอค่ะลูกสาว ว่าไงบ้างคะ
ค่ะ พอตอนที่ปล่อยตัวอย่างไป คือจริงๆ หนูก็เพิ่งได้ดูตัวอย่างก่อนที่จะปล่อยไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ตอนที่เราดูกันครั้งแรกก็แบบ ก็รื้นอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่าผู้ชมจะชอบค่ะ พออ่านคอมเมนต์ feedback ส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าแบบดีค่ะ อยากให้ทุกคนรักรักหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารัก
ไหนๆพูดถึงตัวอย่างพี่ขอกวนถามเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบแบบรวมๆทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฉากที่ต่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ได้ครับ
มันมันเป็นยังไงบ้างคะดราม่าตรงนี้อ่ะ
ก็คือตัวผมอะคิดว่าอันนั้นน่ะมันเป็นตัวอย่างหนังฮะ มันก็ตัดมาเพื่อความมันด้วยอะฮะคนทีมที่ทำแต่ว่าจริง ๆ แล้วในเรื่องอะฮะตอนที่ผมเขียนอะผมรู้นะฮะว่าการต่อยหรือทำร้ายผู้หญิงนี่แม่งแบบเลวร้ายมากอะฮะแต่มันจำเป็นที่ตัวละครพระเอกอะมันต้องทำสิ่งที่แบบชั่วร้ายขนาดที่มันจะไม่มันจะละอายไปทั้งชีวิต แล้วมันจะไม่กล้าพูดกับใครอีกเลยอะครับ
ครับ
เป็นเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่อง
ใช่ครับมันมันมันต้องผมอยากให้มันแรงพอที่จะที่จะ drive ไอ้ตัวนี้ไปได้อะฮะ
ครับผม
ที่ที่มันจะรู้สึกผิดแล้วมันจะละอายใจไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ยครับ
ใดๆอยากให้ไปดู
ใช่ก็มันก็มีที่มาที่ไปของมันนะฮะก็วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วอะแต่แต่แบบทั้งผมแล้วก็น้องๆอะก็รู้กันว่ามัน
ใช่ครับอืม ไม่ควรไม่สนับสนุนความรุนแรงครับผมอืม
ใช่ ใช่ครับครับ
ครับผม
เอาเพื่อนๆบ้างค่ะความรู้สึกบ้าง
ครับ ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ วันนี้ได้จะได้ดูผลงานที่ตัวเองแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะ ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันมากๆครับผม
ในเรื่องตัวอย่างบอกแล้วว่าเราคุยอะเนาะแต่ว่าในหนังก็จะได้เห็นเราตลอดเนาะ
ใช่ ครับไม่คือเราอาจจะตุยแต่เราจะฝากอะไรไว้กับเพื่อนๆ ก็ต้องไปรอติดตามในหนังครับ
อ่ะฝั่งนู้นค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ วันนี้ก็จริง ๆ เป็นวันที่หนูว่าทุกคนตื่นเต้นหมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันที่เหมือนที่พี่ต้าบอกว่า เราทำกันมาอย่างเงียบๆมานานแล้วก็ดีใจที่เขาเรียกว่าอะไรภาพในจินตนาการที่พี่ต้าจินตนาการกับมันมาเป็นปีเนี่ยวันนี้มันจะออกมาเป็นตัวละครที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้ แล้วก็นำสู่สาธารณะให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ ซึ่งพวกหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่มีใครได้ดูเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่พวกเราทั้งหมดดูผลงานพร้อมกัน แล้วก็เป็นวันที่มีความสุข
ต่อธนภพ
ครับ
แซวต่อธนภพ
ต่อธนาภพ
ครับ
แซวว่าต่อธนภพว่าไงบ้างไม่แซวเฉยๆอ่ะหนูความรู้สึกเลย
ว่า อ๋อ ก็ตื่นเต้นฮะครับแล้วก็ดีใจครับครั้งแรกได้ดูหนังพร้อมเพื่อนๆกับพี่
ค่ะ
ๆร้อยห้าสิบ
คาดหวังอะไรได้ไหมคะช่วงนี้หนังไทยกำลังบูมเลย
ผม <laughs> ผม ผมรู้สึกดีมากเลยฮะที่ที่ตัวเรื่องเพื่อนไม่สนิทมันได้เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเนี้ยฮะ
ค่ะ
จริง ๆ แบบไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าอะฮะไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอะฮะแล้วแล้วผมดีใจมากเลยที่มันได้อยู่กับพวกเรื่องแบบธี่หยดสัปเหร่ออะไรในช่วงนี้ที่ที่คนกำลังให้ความสนใจหนังไทยอะฮะแล้วก็รู้สึกว่า อยากอยากให้สนับสนุนทุกเรื่องเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบผมผมเชื่อว่าทุกเรื่องเขาตั้งใจทำจริง ๆอะฮะเพราะว่าไม่ไม่แพ้พวกเราแน่ๆอะ
อืมครับผม
เออแล้วแล้วดีใจฮะที่ได้เป็นแบบไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะมันเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่มันอยู่ในช่วงเนี้ยฮะเฮ้ยพูดพูดเริ่มพูดพูดเริ่มวนแล้วอ่ะพูดเริ่มวนแล้วอ่ะมึงต้อง
ต้องช่วยแล้ว
เออ
ตัดจบให้หน่อยดิ
โอเคโอเค
เราสักกี่ร้อยล้านดีคะ
โอ้โหย
โหไม่ไม่ไม่กล้าคิดเลยฮะ ไม่กล้าคิดเลยฮะหรือหรือมึงคิดปะ
อาจจะมีบ้างครับ เพราะช่วงนี้หนังไทยบูม แต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากให้แบบดูแล้วชอบกันมากกว่า
ค่ะ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายเรื่องนี้เราเรามีแต่ความสุขอะพี่ คือเราตื่นแต่เช้าก็จริงแต่แบบมันไปด้วยความสุขอะแล้วก็หวังว่าแบบคนดูเรื่องนี้เสร็จแล้วแบบจะมี feeling นั้นเหมือนกันครับ
เอาจริงวันนี้มันหายเหนื่อยยังไงบ้างพี่อ่านเพราะว่าถ่ายกันมานานหลายเดือนเออ
จริงจริง ๆ คือวันนี้ไม่ได้เป็นการหายเหนื่อยฮะ
มันหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยมานาน
มันมันหายมันหายเหนื่อยสักพักแล้วจริง
ได้
ๆ ผมผมทำเสร็จมาสักพักใหญ่ ๆ นานมากแล้วฮะแต่แต่วันนี้มันเป็นความแบบตื่นเต้นมากกว่ามากกว่า ตื่นเต้นเนาะ
เออ จะได้ดูผลงาน
ใช่ใช่ครับ
เต็ม
เท่านั้นเลยหายเหนื่อยละ
เออตื่นตื่นเต้นฮะแล้วแล้วแบบผมผมส่วนตัวผมขอบคุณแบบน้องๆมากๆเลยจริงๆครับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบเพราะเออผมผมภาคภูมิใจในเรื่องนี้ฮะแล้วผมรู้สึกว่าน้องๆเขาเต็มที่กันมากเลย
ๆค่ะ
ทีมงานเขารักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยระหว่างที่ผมทำมารู้สึกดีมากเลยครับ
ต้องต้องฝากบอกแล้วล่ะเอ่อคนดู
เออว่าทำไมต้องแบบต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลยเออ
ใช่ต้องมาดูเรื่องนี้กัน
ผมผมฝากใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่
อ่า
ครับ
ตัวแทนเราทุ่มเทมาก
เอาล่ะ
เอาฝากแล้วนะ
เอาเลยครับ
<laughs>
คาดหวังนะ
คือ
ไปแกล้งเลย
คือผมรู้สึกว่ามาดูเรื่องเพื่อนไม่สนิทในโรงหนังนะฮะเราเราจะเดินออกจากโรงไปด้วยด้วยความรู้สึกที่ดีแน่ๆครับผมว่ามันมันไม่ได้เป็นความเศร้านะฮะแต่ว่าผมว่ามันจะซาบซึ้งในความรู้สึกผมนะฮะแล้วแล้วไอ้เรื่องเล็กๆเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เราคิดถึงใครสักคนในชีวิตอะฮะผมผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
เข้าโรงแล้วครับ
นี่
เข้าเลย
วันไหนวันไหนบอกวัน
อ่ายี่สิบหกตุลาคมฮะ ครับ
ดูแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับรู้ด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนไม่สนิทด้วยครับ
อ่าใช่ ครับรอดูอยู่ครับผม
รออ่านอยู่ครับ รออ่านคอมเมนต์อยู่ครับ
รออ่านใช่อืม
อุ้ย
มี
กูไม่กล้าอ่าน
เมมมาแล้ว คือแบบ
เดี๋ยวอ่านแทน
โอเค
เมมแล้วหลังจากวันเนี้ย
นิดนึงไหมพี่อยากรู้ว่ามีแบบคุยกันไหมแบบถ้าสมมติร้อยล้านเราจะทำมาโปรเจกต์อะไรกันไหมอะไรเงี้ยหรือแบบมีมีมีเป้าไหมแบบอะไรเงี้ย
ตอน ตอนนั้นเรา
จริงๆจริงๆเอ่อจริงจริงๆไม่อยากพูดไว้เป็นกับดักตัวเองพี่ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า
แต่แต่มีคุยกันอยู่
แต่มีคุยกันอยู่มีคุยกันอยู่
แต่ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกใช่ครับ
อ๋อ
แต่เหมือนตอนนั้นคุยกับฟุกนะว่าถ้าเราได้ร้อยล้านเราจะอะไรนะ
เอ้าโทนี่จะ skinhead
ไม่ใช่แค่ผมเราทุกคนครับผม
ครับ
ก็ถ้าอยากเห็นเราเออ
ไม่พออยาก skinhead เปล่า
เรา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 ไม่อยู่ในข้อตกลงนี้
เอ้าไม่ได้อยู่ใน
แล้วแต่เราเป็นทีมเดียวกันนะไม่ได้นะเออ
เฮ้ย ไม่เป็นไรทีมเดียวกันหนูให้กำลังใจ
ก็คือ ก็รอดูให้รอดูแล้วกัน
ใช่ให้รอดูครับ
ครับ
ครับ
ใช่
แต่ไหนๆได้เจอแล้วก็คืออีกหนึ่งเรื่องชิงออสการ์ด้วย
อีกหนึ่งเรื่อง
โอ้โห
โอ้ผมขอบคุณมากเลยฮะ อันนี้ผมผมก็ไอเรื่องได้เข้าชิงออสการ์คือตัวผมกับน้องๆก็เพิ่งรู้ทีหลังก็จริงๆผมขอบคุณคนที่ให้โอกาสมากเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวผมอะผมผมรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ผมขอบคุณที่คนที่เลือกอะเขาเขาคงเห็นข้อดีแบบที่ผมเห็นนะฮะ แล้วก็แบบที่พวกเราตั้งใจกันนะฮะ ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรแต่แต่ขอบคุณฮะ
ลุ้นไหมคะขั้นตอนจากนี้ก็คือว่าชิงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเสนอชื่ออะไรเงี้ย
ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยครับผมว่าผมพูดจริงๆครับครับ
หนูก็ตอบ
แค่รู้ว่ามีชื่อเข้าชิง
ใช่ฮะ
อ่าฮะ
ก็ดีใจแล้ว
ครับ
เออเออ
ครับ
อ่ะโอเคแล้วค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ็นดูลูกอ่ะขอให้หมันๆนะลูกนะ
สาธุครับสาธุ
ครับ
เดี๋ยวร้อยล้านจะมาทำข่าวอีกทีนะลูก
อืม
เออ
skinhead หรอเราจะหล่อไหมอ่ะ
เอาทุกหลอดทุกทรงครับผม
เอออย่าอย่ามึง
เออ ได้ได้เลยเอาลง ของวิดีโอกล้องนี้เลยนะคะวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากค่ะติด
โอเคจะได้เซ็ตตรงนี้รอ
แต่ว่าหนูตอน insert หนูยิ้มแย้มได้นะลูกแบบเออ happy เออ feel
เคลื่อนไหวได้จ้ะเคลื่อนไหว
อ๋อเคลื่อนเคลื่อนไหว
ว่าแบบ
ได้
ได้
เออเออครับ
เคลื่อนไหวได้
งั้นพวกเรา
ไม่เครียดลูกไม่เครียดแบบเออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พวกเราหัวเราะไม่มีเหตุผลกันนะ
ได้ได้
ลองดูค่ะลอง
อ่ะหนึ่งสอง
ได้อ่ะหนึ่งสอง
ดู
สาม
สาม
เออ
เล่นจริงเลยเล่นจริง
ความการ insert
ใช่
ออกกล้องเนี่ยฮะ
โอเค
หนึ่งสอง
โบกไม้โบกมือได้เลยลูก ร้อยล้านนะลูกหนังธี่หยดก็มาแล้วนะลูกนะ ใช่ ลูกหลาน
ขอวิดีโอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ขอตู้เย็น
ครับ
ตื่นเต้น
เอาละค่ะ and the team คะเดี๋ยว พี อาร์ เขาไปถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
อ๋อ
เดี๋ยวนักแสดงถ่ายรูปรวมตรงนี้นิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ